สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไมชาโคนะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปนะคะ แล้วก็ การทำนาย เป็นแบบพลังงานรวมอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงนะคะ ก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วก็เลือกรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่กันนะคะเล่าเรื่องกันนะคะ ก็ขอใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวตนของคน ที่เป็นเจ้าของคลิปนี้กันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวตนภายใน Higher Self ของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ ขออนุญาตเปิดพลังงาน ค่ะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ
นี้นะคะ
คุณเป็นคน
คุณเป็นคนที่
ฉลาด มีความรู้ความสามารถครบพร้อมนะคะ
ที่
มีพรสวรรค์
ความสามารถ
เชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ
พร้อม นะคะ ฉลาดนะคะ
เข้าใจโลก
สร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ มีพลัง
สามารถเป็นนักพยากรณ์ได้นะคะ
มีพลังความรู้
เป็นผู้เหมือน
พร้อม ทุกอย่าง
รับสารส่งสารจากเบื้องบนได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้คุณสามารถ manifest ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมออยากจะบอกว่า ขอให้คุณเหมือน คุณดึงดูดอะไรหลายๆอย่างมาได้อะค่ะ
ตอนนี้คุณยังอยู่ในช่วงที่กำลังมี
ขอให้คุณ คิด แต่สิ่งที่ดีๆ
เฟส
สิ่งที่คุณต้องการนะคะ
หรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ขึ้นมา
คิดบวกๆนะคะ
แล้วก็สามารถเสก
แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ
อย่างรวดเร็วคุณสามารถ
นะคะ
เรียกอะไรนะเป็นผู้รับ สารจากเบื้องบน
เรามาดู ไพ่ ต่อไปนะคะ
เพื่อมาแจ้งกับคนข้างล่างคุณทำได้นะคะ
เขาเปิด3ใบนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะก็คือ เป็นอิสระ หลุดพ้นนะคะเพื่อเติบโตก็คือคุณเนี่ย เป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองนะคะ อิสระในการที่จะทำสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะพร้อมเผชิญหน้าไม่กลัวอะไรนะคะ วางใจในสิ่งที่ ครูอาจารย์ที่ คุณนับถือนะคะแล้วก็คุณเนี่ยตอนนี้นะคะพลังงานดีมากๆก็คือเป็นพลังงานของผู้ให้นะคะ มีเมตตานะคะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคง แต่คุณมีนิดนึงก็คืออาจจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวบ้างนะคะอันนี้ก็คือพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า แล้ว ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ
หรือตัวตนภายใน ท่านต้องการจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ เสียงแม่หมออาจจะนิดนึงนะคะต้องขออภัย เป็นช่วงที่ตื่นนอนมาจะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ ตัวตนภายในของคุณนะคะท่านบอกผ่านไพ่มาว่านะคะ นอกจากคุณได้มีการเติบโตนะคะเป็นอิสระเป็น The Fool แล้วนะคะ ตอนเนี้ย ท่านบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าคุณได้จบ สิ่งเก่าของคุณนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วไพ่เดทเนี่ยความหมายของเขาก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่นะคะจบสิ่งที่เป็นอยู่เดิมๆนะคะปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ของคุณตอนนี้จบสิ้นไปแล้วนะคะคุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ
ด้วยการที่คุณเนี่ย ได้กลับเข้ามาค้นหาคำตอบ คุณเนี่ยได้เดินหน้านะคะ เดินหน้า กลับเข้ามาหาคำตอบที่ตัวคุณเอง ภายในตัวคุณเองนะคะ ด้วยการที่แยกตัวออกมาอยู่ คนเดียวนะคะ ค้นหาสัจธรรมของชีวิต แล้วก็คุณยังเดินหน้านะตอนเนี้ยคุณยังเดินหน้าพัฒนาตัวเอง จากภายในอยู่ ซึ่งแม่หมอมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ การที่เราเนี่ย ค้นหา คำตอบบางอย่างภายในใจของเราเองนะคะ ตอนนี้คุณเดินหน้านะคะ ค้นหาคำตอบ หรือแสงสว่างนะคะ ค้นหาสัจธรรมของชีวิตนะคะ จากตัวภายในตัวคุณเองนะคะ โดยการที่คุณอาจจะแยกตัวออกมาอยู่เงียบๆหรือการทำสมาธิ แล้วตอนนี้คุณก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตัวตนคนใหม่ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วใต้สำรับเนี่ยออกมาบอกว่าเนี่ยค่ะ และในอนาคตแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะ มองว่า ทางด้านความมั่นคง ทางด้านวัตถุภายนอกเนี่ยคุณก็จะได้รับด้วย ถ้าคุณมีการพัฒนาตัวเองภายใน แล้วคุณเนี่ยมีการทำงานเป็น สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมาเป็นผู้ให้นะคะ แล้วมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวแม่หมอจะลองเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหมคะ Higher Self ตัวตนภายใน ต้องการจะบอกอะไรกับ เจ้าของพลังงานนี้เพิ่มเติมไหมคะ ใต้สำรับเป็น The High Priestess นะคะ ก็เป็นในเรื่องของจิตวิญญาณ แม่หมอมองว่า ตามหน้าไพ่อะนะคะ จิตวิญญาณที่ มีสิ่งที่ เป็นความลับอยู่ในใจที่ซ่อนอยู่อะค่ะ เป็นสิ่งที่เหมือนคุณไม่สามารถบอกใครได้อะค่ะ เหมือนคุณกับจิตวิญญาณคุณนะคะ ตอนนี้เข้ากันได้ดี มีความก้าวหน้า แล้วก็เหมือนสื่อสารกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เหมือน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในตัวคุณกับจิตวิญญาณคุณนะคะ เมื่อเดินหน้ามีความก้าวหน้า แล้วก็ คุณจะได้มีการขยับขยายต่อยอดทำในสิ่งที่คุณและจิตวิญญาณคุณน่ะ จิตวิญญาณคุณภายในอะค่ะรักอะค่ะ เป็นสิ่งที่รัก จะได้มีการขยับขยาย กับต่อยอดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ ตัวตนภายในของคุณต้องการจะบอกกับคุณ ว่าคุณตอนนี้มีความก้าวหน้า ในความสัมพันธ์ของคุณกับจิตวิญญาณภายในของคุณ มันเหมือนลงตัวทำให้คุณมีความสุข เหมือนสื่อสารกันได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าแล้ว ตัวตนภายในของคุณต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกคะนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ ตัวตนภายในของคุณนะคะ ต้องการจะบอกกับคุณว่าณตอนนี้นะคะ คุณเนี่ยจบสิ้นปัญหาทุกๆอย่างแล้วนะคะ คุณเป็นอิสระ คุณได้เดินหันหลังนะคะ ปล่อยวางนะคะ มุ่งหน้า ปล่อยวางสิ่งต่างๆที่คุณเคยรู้สึกโดนทำร้ายใจเสียใจผิดหวังนะคะ คุณได้ปรับเปลี่ยน ความคิดของคุณใหม่นะคะคนเข้าใจปัญหาเข้าใจชีวิตปล่อยวางวางความคิดลงแล้วมุ่งหน้า ไปสู่สิ่งใหม่คุณ move on นะคะ คุณได้รับการฟื้นฟูเยียวยาแล้วนะคะแล้วต่อไปเนี่ยชีวิตคุณนะคะก็คือจะพบแต่ความสุขมีแสงสว่างในชีวิตความสุขความสมหวังความสำเร็จสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแล้วใต้สำรับเนี่ยเป็นเด็กไม้ความหมายเขาก็คือว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องเดินหน้าทำในสิ่งที่ คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้อะค่ะเพราะนั้นก็คือลงมือทำเลยค่ะนะคะ ผจญภัยนะคะค้นหาสิ่งใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ อันนี้คือ ข้อความที่ตัวตนภายในของคุณนะคะต้องการจะสื่อสารกับคุณผ่านไพ่ที่แม่หมอมาอ่านให้ฟังนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะก็ คิดว่าวันนี้น่าจะครบสมบูรณ์พร้อมแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะที่อ่านมาทั้งหมดก็ ยินดีกับคุณด้วยนะคะต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วค่ะนะคะคุณเป็นอิสระ นะคะก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะสวัสดีค่ะ